ทอยทอยยกนิ้วสาบาน เปิดใจกับโกบอยเล่าเหตุการณ์แทงแฟนดับ จากคดีสะเทือนขวัญวงการบันเทิงเมื่อนักแสดงซีรีส์ดัง ทอยทอยธนภัทรชนกุลพิสาร ใช้มีดแทงแฟนสาวเสียชีวิตมีบาดแผลสาหัสถึง ยี่สิบ แผลที่บ้านพัก และหนุ่มทอยทอยก็ได้ถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำอยู่ในขณะนี้ ล่าสุด โกบอยได้มีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์ทอยทอยถึงเรือนจำผ่านช่อง ยูทูบ โคบอยคลัชโดยทอยทอย ได้เปิดใจครั้งแรกหลังใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ โดยบอกว่าปัจจุบันศาลตัดสินจำคุก สิบ ปี ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา โดยทอยทอยได้เล่าเหตุการณ์วันเกิดเหตุบอกว่า ตอนเช้าผมไปบริษัทเซ็นสัญญาเจอทุกคน เหมือนเป็นงานปาร์ตี้เล็กๆเราได้บท กลับไปรับเขาพอไปสองทุ่มรับเขาที่พูลวิลล่า ระหว่างกลับเขาไม่คุยกับผมเลย ผมเอาสัญญาให้เขาดูดูให้หน่อยเขาบอกเขาเป็นเลขารัฐมนตรี ก็เอาเอกสารให้เขาดูไปก็นั่งอ่านอ่านไปเขาด่าผมมาว่าทำไมเธอโง่แบบนี้นี่มันสัญญาทาส ผมทำงานในวงการมาเห็นสัญญาพวกนี้เยอะเหมือนกัน เหมือนกันหมดไม่มีอะไรแตกต่างก็แค่ตอบว่าหรอ ไม่ได้อะไรเขาบอกค่อยไปคุยที่บ้าน ตอนนั้นสามทุ่มพอดีจำภาพได้แม่นภาพยังติดตาอยู่เลยนั่งกินเบียร์กันต่อ แต่เขาเมามาแล้วจากพูลวิลล่าผมนั่งจิบเป็นเพื่อนเขาเขาเอาสัญญามาอ่านอีกครั้ง เขาบอกสัญญาข้อนี้ไม่โอเคไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย ผมขอโทษก่อนเลยนะครับที่เอมมี่เรื่องสัญญา คือห้ามทำบริษัทเสียชื่อเสียงซึ่งเขาอธิบายให้ผมฟังว่านี่คบใครจะเปิดตัวนู่นนี่นั่น ถ้าลงรูปคู่ไปเขาฟ้องมาจะเอาตังไหนจะจ่ายเขา ซึ่งผมว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย ตอนตกลงเป็นแฟนเราบอกแล้วว่าไม่สามารถเปิดตัวอะไรได้นะ บอกเขาชัดเจนว่าไม่สามารถเปิดตัวอะไรได้ ลงได้แค่ close friend เขาก็ด่าผมมาเขาบอกให้เปลี่ยนสัญญาผมก็ยอมเขาก็โทรไปหาผู้จัดการผม บอกพี่เปลี่ยนสัญญาได้ไหมข้อนี้ เขาบอกได้ดิน้องแต่เขาก็ยังไม่พอใจ เขาได้ยินที่ผมคุยกับผู้จัดการสักพักเขาก็ไม่พอใจผมเริ่มหงุดหงิดเลยบอกว่านู่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้แต่งงานเลยไปงานไม่ต้องทำแล้วพูดประชดเขาไป เขาบอกว่าจะแต่งได้ไงยังไม่ถอนมั่นกับคนเก่าผมก็นิ่งเงียบไปนี่คือที่บ้านเขาชั้นล่าง เขายกเรื่องอะไรสักอย่างมาด่าผมเรื่อยๆไม่หยุดเขาพูดบ่นวนกลับมาเรื่องเดิมตลอดเราเงียบ ไม่ต้อตอบสักพักเหมือนเขาเหนื่อยผมจิบไปเรื่อยๆเขาตบหน้าผมเขาบอกว่าผมกวนตีเอ็กไม่ยอมพูดกับเขา ไล่ผมออกจากบ้านผมบอกโอเคผมยอมแพ้แล้วผมเดินไปชั้นสองไปเก็บเสื้อผ้า เขาเดินตามขึ้นมาถือมีดขึ้นมาเอามาถือแกว่งไปมาอยู่ตรงประตูผมนั่งเก็บเสื้อผ้าผมอยู่ เขาพูดในเชิงด่าผมไม่ได้ตั้งใจฟังไม่อยากอยู่แล้วเขาด่าผมไปเรื่อยๆเหมือนไม่พอใจอะไรสักอย่าง เขาก็เดินมายกกระเป๋าผมเทวางมีดไว้ตรงเตียงด่าผมและตบหน้าผมตอนนั้นผมโกรธทำไมทำกันแบบนี้ ไหนคุยกันแล้วว่าเราจะไม่อะไรใส่กันไม่สนใจผมเก็บอีกรอบสักพักเขาเทอีกเขาก็ด่าเชิงดูถูก เขายกแฟนเก่ามาอ้างว่าแฟนเก่าดังกว่านี้ทำไมยังลงรูปได้ รอบสามเขาด่าผมจนยกคีย์บอร์ดจะมาฟาดผมผมผลักเขาไปที่ประตูก่อนเขาจะดึงคีย์บอร์ด เขาพังหน้าจอคอมผมพังลงมามันก็แตกมีเศษด้วยความโมโหทำผมแล้วทำไมยังทำของผมอีก ผลักเขาไปชนขอบประตูหัวเขาไปกระแทกขอบประตูเลือดไม่ออกก็วิ่งกลับมาเก็บของเขาก็เดินเข้ามาอีก หยิบมีดเข้ามาอีกหยิบมีดเข้ามาหาผมทะเลาะแย่งมีดกันเขาขู่ฆ่าพ่อแม่ผมผมสาบานให้ผมตายโหงตายห่า เขาบอกว่าจะฆ่าพ่อแม่มึงทำให้มึงไม่มีที่ยืนทำให้พ่อแม่มึงลำบากที่สุด ครอบครัวผมเอามาพูดแบบนี้ใครจะรับได้ในการที่ผมเสพอยู่กับเขามาเขาบอกทำงานธุรกิจสีเทา เป็นไปไม่ได้หรอว่าเขามีอิทธิพลในด้านการเมือง เขายังมาทุบตีผมอยู่ผมกำมีดอยู่แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเขาไปยกคีย์บอร์ดมาฟาดผม ผมโมโหและเจ็บมากๆกับอะไรที่เจอแบบนี้ผมไม่รู้ว่าผมแทงไปตอนไหน แต่ตอนช่วงผมโดนผมดันเขาออกมาจากห้องนั้นที่ไม่มีทรัพย์สินผมอยู่ดันไปอีกห้องหนึ่ง น่าจะเป็นช่วงที่ดันกันเขาจิกตบหัวผมตลอดพอรู้สึกตัวอีกทีนั่งในห้องมีเตียงโซฟาทีวี และเป็นห้องแต่งตัวเขานั่งยิ้มหัวเราะมีเลือดไหลออกมาโดยการที่ผมกลัวเลือดช็อก โทรหาพี่ทำไงดีผมทะเลาะกับพิมพ์ใช้มีดแทงตอนนั้นอาการเขายังนั่งยิ้มหัวเราะ ผมแยกออกมาอยู่ตรงห้องเสื้อผ้าพี่เขาบอกว่าอย่าพาเขาไปไหนเดี๋ยวโดนข้อหาเคลื่อนย้ายอำพรางศพ ผมบอกเลือดไหลออกเยอะมากผมพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะผมโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งบอกขอรถพยาบาลด่วนเลยที่หมู่บ้าน ผมโทรตอนเที่ยงคืนสิบเก้านาทีตำรวจขี่มอไซค์มาสองคนผมโทรเสร็จหันออกมาจากห้องเขาลงไปนอน จากที่นั่งพิงโซฟาเขาลงไปนอนกับพื้นเลือดไหลเยอะกว่าเดิม โกผมสาบานเลยยกนิ้วสาบานมีดไม่ได้อยู่ที่เดิมตอนผมเข้าไปในห้องผมวางมีดไว้ตรงหน้าประตู แล้วมีดอยู่ข้างเขาตอนที่ผมเดินออกมาจากห้องผมพูดผมพูดผมสาบานเลยยกนิ้วสาบานเลยผมสาบานเลย แต่มีดไม่ได้อยู่ที่เดิมไม่รู้ว่าแทงไปกี่แผลหลังโทรหาผมห้ามเลือดให้เขาอยู่สติผมกลับมา ทำอะไรลงไปตอนนั้นเขายังหายใจอยู่แต่ยังไม่ได้คุยกันตำรวจให้ผมลงไปข้างล่าง ผมถามตำรวจตลอดว่าแฟนผมเป็นไงบ้างตำรวจบอกว่าปลอดภัยแล้ว ช่วงที่ตีสี่เขาห่อผ้าขาวลงมาผมกลายเป็นคนบ้าที่สติแตกอยากเอาหัววิ่งชนกำแพงไหนบอกเขาปลอดภัย ผมสู้ว่าผมไม่ได้เจตนาผมไม่ได้อยากเอาชนะหรืออะไรผมอยากจะเล่าเหมือนเล่าวันนี้ให้ศาลฟัง แค่ขอให้เล่าในสิ่งที่ผมเจอมาจริงๆผมอยากพูดตั้งแต่ที่ผมอยู่สน.ปัจจุบันอยู่ในเรือนจำสองปีแล้วช่วงแรกเข้ามาผมพยายามฆ่าตัวตายอยากตายตามเขาไป อยากอยู่กับเขาจริงๆไม่ได้อยากหนีความผิดแต่อยากอยู่กับเขาจริงๆ ถ้าได้ออกไปแล้วผมอยากบวชให้เขาครับ